ทักษิณชินวัตรไม่ได้เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของประธานาธิบดีอินโดนีเซีย จึงไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะ อนุญาตให้ ทักษิณเดินทางไป ที่อินโดนีเซียก็จบครับ แต่ที่ผมบอกหลายคนไม่ได้คิดอย่างนั้น หลายคนคิดว่านี่คือสัญญาณที่ถูกส่งออกมาว่า เวลาของทักษิณใกล้หมดเต็มที ที่บอกว่าเวลาของทักษิณจะหมด เพราะสถานการณ์ขณะนี้มันเป็นสถานการณ์ก่อน ที่จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซึ่งพรรคฝ่ายค้านได้ยื่นไปที่ ประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้ว แต่ น่าสังเกตว่า ประธานสภาผู้แทนราษฎรยังไม่บรรจุเรื่องนี้ ใน ระเบียบวาระ ยังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณา ว่าจะรับ หรือ ไม่รับ สัญญาณสองอย่างนี้เชื่อมกัน เพราะถ้าหากว่าสภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบ รับญัตติการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจแพทองธารชินวัตรคนเดียว เข้าบรรจุในวาระการประชุม ตามรัฐธรรมนูญ แพทองธารจะยุบสภาไม่ได้